ครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงราย10วันนะครับเป็นดวงของผู้ที่เกิดราศีธนู ช่วง เดือนช่วงระหว่างดวงช่วงระหว่างวันที่7ถึงวันที่16เมษายนนี้นะครับผู้ที่เกิดราศีธนูนะครับก็คือผู้ที่ เกิดช่วงระหว่างวันที่16นะครับ16ธันวาคมจนถึงวันที่14มกราคมนะครับของทุกๆปีจะเป็นชาวราศีธนูนะครับก็ย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เป็นราศีเท่านั้นนะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนา ธนูแต่ว่าไม่ได้เกิดใน วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปที่เขาทำเกี่ยวกับ ลัคนาธนูจะดีกว่านะครับจะได้รับคำแม่นยำที่มากกว่านะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นการตามเพื่อต้องการคำตอบเฉพาะที่ผู้ที่เกิด ช่วงระหว่างวันที่16ธันวาคมจนถึงวันที่14มกราคมเท่านั้นนะครับซึ่งเป็น วันเกิดเดือนเกิด ระยะเวลาของชาวราศีธนูนะครับไม่ใช่ลัคนานะครับแต่ผู้ที่เป็น ลัคนาใดก็ตามหรือว่าเป็นลัคนาธนูนะครับถ้าท่านเกิดในช่วง วันเวลาคือ16ธันวาจนถึง14มกราก็ถือว่าท่านดูได้ทุกท่านนะครับ การพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการสนับสนุนด้วยการกดติดตามกด Subscribe และก็กำลังใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับขอบคุณนะครับ การอ่านไพ่ ใช้จำนวน10ใบนะครับของไพ่ยิปซีซึ่งผมได้เป็นตัวแทนเปิดให้กับชาวราศีธนูไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อใช้ในการพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับก็มาดูนะครับว่าช่วง ระหว่างวันที่7ถึงวันที่16เมษายนนี้การงานการเงิน และก็ความรักโดยพอประมาณนะครับเป็นจุดเด่นๆของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับมาดูไพ่ใบแรกที่ออกมานะครับ Ten of Cups 10 ถ้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับความสุขร่มเย็นในครอบครัวในความรักความสัมพันธ์ที่มีความอบอุ่นนะครับ The Magician นะครับไพ่ใบต่อมา Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาก็คือ Eight of Cups 1 ถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมาก็ Seven of Pentacles 7 เหรียญนะครับไพ่ใบต่อมาก็คือ King of Cups ราชาถือถ้วย นะครับแล้วก็ใบต่อมาก็ The Emperor ไพ่ใบต่อมาก็คือ The Tower นะครับ ไพ่ใบต่อมาก็คือ Nine of Wands 9 ไม้เท้านะครับแล้วก็ไพ่ใบที่ 10 เป็น Justice นะครับ ไพ่จำนวน 10 ใบก็ออกมาดังนี้นะครับของชาวราศีธนูนะครับการ ใช้พยากรณ์ดวงช่วง 10 วันนะครับระหว่างวันที่ 7 เมษายนถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะครับ มาดูในเรื่องของการงาน ของชาวราศีธนูนะครับในช่วง 10 วันนี้ชาวราศีธนูนั้นจะ มีความสุขมีความอบอุ่นกับการใช้ชีวิต ในครอบครัว นะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องหรือว่าจะเป็นคู่รักที่มีลูกมีสามีภรรยาหรือถ้ายังโสดก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่มีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยกันก็อยู่ความสุขดีนะครับการงานที่ ทำนั้นในช่วง 10 วันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวที่ดีนะครับได้รับการส่งเสริมช่วยเหลือ นะครับหรือบางท่านก็อาจจะมีการงานธุรกิจที่อาจจะทำร่วมกับบุคคลในครอบครัวนะครับในช่วง 10 วันนี้ก็การงานเป็นไปด้วยความราบรื่นกลมกลืน กลมเกลียวอบอุ่นต่อกันและกันดีนะครับก็ทำให้การงานนั้นก็ มีความมั่นคงที่ดีนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นงานโดดเด่น มากมายนักนะครับที่เป็นธุรกิจในครอบครัวจะเป็นงานกงสีอะไรก็ได้นะครับที่ มีความมั่นคงสร้างรายได้รายรับให้ดีอย่างมั่นคงนะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีคู่แข่งมากมาย นะครับที่ทำให้งานเป็นที่โดดเด่นแต่ว่าก็เป็นงานที่รุ่งเรืองมั่นคงได้ ยั่งยืนนะครับ บางท่านในช่วง10 วันนี้นะครับก็มี การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับของชาว ราศีธนูนะครับที่อาจจะ เริ่มต้นในการที่จะได้รับผลผลิตที่ได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับในความหมายแรกที่จะอ่านออกมานะครับก็คือ ที่ชาวราศีธนูได้เพียรพยายาม หว่านพืชเอาไว้หวังที่จะหวังผลนะครับก็จะเป็นช่วงใน10วันนี้จะได้เริ่มต้นในการรับผลผลิตนะครับที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ ชาวราศีธนูได้รับผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับจากการรอคอยมานะครับหรืออีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงว่า ชาวราศีธนูนั้นอาจจะมีการเริ่มต้นในการที่จะวางแผนทำ ธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามนะครับที่จะให้เกิดผลประโยชน์ขึ้นใน อนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันอื่นๆล่วงหน้าใน เป็นการเริ่มต้นไว้ล่วงหน้านะครับที่จะรับผลประโยชน์ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับก็ที่จะ ให้เกิดประโยชน์ที่จะได้รับนะครับทั้งเกิดผลระยะใกล้และระยะไกลนะครับก็เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะสร้างให้ เกิดขึ้นนะครับบางท่านก็มีการ ใช้เงินก้อนเงินทุนมาใช้ลงทุนในการทำธุรกิจนะครับหรือว่าบางท่านก็มีการ สร้างงานอะไรขึ้นมาที่เป็นงานที่จะ เริ่มต้นแล้วก็จะทำให้เกิดรายได้ที่ดีในอนาคตต่อไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในการเริ่มต้นของการงานนะครับก็ย่อมจะมีปัญหาที่จะมีเข้ามาเช่นกันนะครับ ที่ การเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับเริ่มต้นใหม่ๆก็ต้องมีปัญหานะครับเริ่มต้น ปัญหาพุ่งเข้ามาก็ ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่รอบรู้มีความสามารถนะครับมีประสบการณ์ก็มี สิ่งที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถ แก้ไขได้ด้วยดีนะครับไม่ว่าปัญหาจะพุ่งเข้ามาก็ตามนะครับเป็นเดมิกสิเชียนเสียอย่างนะครับก็ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็สามารถแก้ไขได้ด้วยดีรับมือได้อย่างเต็มที่นะครับจากผู้รอบรู้ในหลายๆรูปแบบนะครับที่ทำให้รับมือกับสถานการณ์ของปัญหาได้ด้วยดี ไม่ว่าปัญหาจะมีเข้ามาในเรื่องของการงานนะครับอย่างไรก็ตามก็ เกิด แก้ไขได้ด้วยดีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความรักให้ความเมตตาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงานในช่วง10วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเมตตาปราณีชี้แนะแนวทางให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะครับก็ทำให้การงานของชาว ราศีธนูในช่วง10วันนี้ก็มีความมั่นคงนะครับก็ เป็นที่ ราบรื่นด้วยดีนะครับไม่ ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าจากความสามารถของตนเองที่มีอยู่นะครับหรือว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือการช่วยเหลือการเกื้อกูลของบุคคลในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาใดคนในครอบครัวก็ให้คำปรึกษาได้ที่ดีเช่นกันนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในการส่งเสริมนะครับก็เป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าการงานจะราบรื่นมั่นคง นะครับบางท่านก็จะมีในเรื่องของการได้เดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะครับหรือมีการติดต่อธุรกิจทำธุรกิจที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกับชาวต่างชาตินะครับในช่วง 10 วันนี้บางทีก็อาจจะมีการเริ่มต้นหรือบางท่านก็ มีการติดต่อทำธุรกิจอยู่กับชาวต่างชาติอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเติบโตต่อไปได้ด้วยดีอย่างมั่นคงนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่มีในเรื่องของการทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับก็จะมีการเริ่มต้นนะครับในช่วง10 วันนี้อาจจะมี การเริ่มต้นทำธุรกิจติดต่อ กับชาวต่างชาติเกิดขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในการที่จะเริ่มต้นนะครับ การงานที่ มีความราบรื่นมั่นคง อย่างไรก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยก็ปัญหาก็ต้องมีนะครับทั้งเริ่มต้นแล้วก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นกับงานที่ประจำอยู่แล้วก็มีได้เช่นกันนะครับในช่วง10 วันนี้ก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือคาดหมายของเรานะครับ The Tower ขึ้นมานะครับก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับกับสถานการณ์ที่ อาจจะเข้ามาให้กับชาวราศีธนูในช่วง10 วันนี้นะครับที่จะต้องเตรียมรับมือแต่สิ่งที่เข้ามานั้นก็ เป็นปัญหาที่เดิมๆนะครับที่ แก้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับที่วนเวียนแล้ววนเวียนอีกนะครับที่ครั้งนี้อาจจะ เข้ามาถ้าเข้ามาใหม่ก็เป็นอาจจะ รุนแรงมากกว่าเดิมที่เคยเป็นนะครับที่ผ่านๆมาบางทีก็เป็นปัญหาที่ซ้ำๆซากๆไม่ค่อยหนักหนาใดเวียนวนวนเวียนอยู่นะครับก็ทำให้แก้ไข ปัญหาได้ด้วยดีแต่ว่าแก้แล้วก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับก็ยังมีวนก็มาอีกครั้งนี้ถ้าเข้ามา เป็นปัญหาเดิมๆนะครับก็จะ มากกว่าครั้งที่แล้วสักหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ปัญหาที่เข้ามาก็จะได้รับการแก้ไข ที่ดีนะครับเพราะว่า ทั้ง The Magician ความรู้ความสามารถนะครับที่ ชาวราศีธนูมีนะครับเก่งและก็การสู้ไม่ถอยแต่ว่าต้อง ระมัดระวังในเรื่องของใจร้อนสักหน่อยด้วยนะครับเพราะว่าการที่จะแก้ไขปัญหา ต้องมีสตินะครับอย่าใจร้อนอย่าวู่วามเพราะว่าบางทีถ้าเราใจร้อนไม่ ตั้งสติในการแก้ไขปัญหาบางทีก็อาจจะ มอง ข้ามจุดที่ดีๆไปก็ได้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ต้องควบคุมสติอารมณ์แล้วก็ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆแก้ไปค่อยๆคิดค่อยๆแก้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยความเป็น The Magician ของท่านนั้น ไม่สามารถที่จะ ทำให้ท่านไม่สามารถแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือผู้รอบรู้นะครับอย่างรู้ฟ้าดินอย่างรู้ปัญหาทุกอย่างก็สามารถแก้ไขได้ด้วยดีแต่ก็ต้องควบคุมสติให้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขอย่างน้อยๆก็ทุกอย่างก็ย่อมเกิดขึ้นไปในทาง ถูกต้องยุติธรรมเหมาะสมเป็นไปอย่างเหมาะสมในทุก ด้านเกี่ยวกับการงานนะครับก็ ช่วง10วันนี้ก็ ไพ่ขึ้นมา ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับแม้ว่าการงานจะราบรื่นสมอาเกิดความสำเร็จมั่นคงก็ตามนะครับปัญหาที่มีเข้ามาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่ปัญหานั้นอาจจะ เข้ามาแล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของกฎหมายด้วยก็ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการควบคุมอารมณ์ของเรานั้น ต้อง เป็นหลักเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าอารมณ์เราถ้าปล่อยให้เตลิดเปิดเปิงไปตามใจคิดของเราโดยไม่ควบคุมสติ ก็อาจจะทำให้ปัญหาเล็กๆบานปลายเป็นปัญหาใหญ่ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับชาวราศีธนูนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของการงานนะครับอย่างไรก็ตามมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในการเริ่มต้นอาจจะเป็นการเริ่มต้นรับผลผลิตจากความสำเร็จนะครับแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีการเริ่มต้นในการที่จะ เริ่มสร้างงานสร้างสิ่งที่จะเกิดประโยชน์หรือธุรกิจให้เกิดขึ้นนะครับก็เป็น เริ่มต้นที่ดีๆนะครับ บางท่านที่ตกงานอยู่นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีเข้ามานะครับอาจจะได้รับงานที่ท่านรักท่านชอบที่ปรารถนาอยู่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆในช่วง10วันนี้ที่การงานมาให้กับชาวราศีธนูได้รับทำนะครับก็เป็น งานที่ชอบด้วยถ้าได้มีงานเข้ามาในช่วง10วันนี้นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนะครับการเงินของชาวราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับเส้นทางทางการเงินนั้น ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่หารายได้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการงานที่ เกิดขึ้นอย่าง ตรงไปตรงมาเงินเข้ามาอย่างเหมาะสมกับการทำงานนะครับ ใช้แรงงานไปเท่าไหร่ก็เกิด คุ้มค่าเหมาะสมกับที่เราเหนื่อยเราแรงเราใช้ทำไปนะครับก็เกิดความเหมาะสมได้รับผล ตอบแทนขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับไม่ว่า การงานใดก็ตามของชาวราศีธนู ในช่วง10วันนี้นะครับ และก็บางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของที่จะมีการได้โชคได้ลาภที่จะมีเข้ามาด้วยนะครับก็มีการ ลุ้นเงินก้อนกันได้ด้วยนะครับบางท่านก็มีโอกาสในเรื่องของบ้านของรถที่อาจจะมีเข้ามานะครับถ้ามีรถอยู่แล้วก็โอกาสที่จะ ได้รถคันใหม่นะครับหรือถ้ามีบ้านอยู่แล้วก็อาจจะมีการขยับขยายบ้านให้ใหญ่โตมากขึ้น หรือได้บ้านหลังใหม่เข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆให้กับ ชาวราศีธนูนะครับการทำงานที่เกี่ยวกับการใช้วาจานะครับถ้าเป็น ผู้ที่ อย่างนักวิทยากรบรรยายต่างๆนะครับและก็หมอดูหรืออะไรก็ตามที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับการใช้วาจาก็สร้างเม็ดค่าเงิน ให้ได้อย่างมั่นคงได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะครับ นี่ก็คือ สถานะทางการเงินที่จะมีเข้ามาให้กับ ชาวราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายก็มีอยู่เช่นกันนะครับแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามานะครับรายจ่ายที่มีพุ่งตัวเช่นกันที่จะต้องใช้จ่ายนะครับที่ให้จ่ายเร่งด่วนด้วยนะครับที่ให้ชาวราศีธนูนั้น ต้องใช้จ่ายนะครับแล้วก็ควบคุมในเรื่องของสถานะทางการเงินด้วยนะครับระมัดระวัง สถานการณ์ทางการเงินนะครับที่บางทีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ เรานั้นต้องเสียเงินก้อนออกไปก็ได้เช่นกันนะครับโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนอันนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับก็วางระบบระเบียบในเรื่องการใช้จ่ายเงินนะครับแล้วก็มีโอกาส ผู้ที่อาจจะมาขอความช่วยเหลือกับชาวราศีธนูได้ด้วยในช่วง10วันนี้นะครับในเรื่องการเงิน ที่ บางคนก็อาจจะเห็นว่าท่านเป็นผู้ที่ มีความเมตตาปราณีนะครับก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือ นะครับผู้มาขอความช่วยเหลือก็มีหลายรูปแบบนะครับมีทั้งผู้ที่เดือดร้อนจริงๆมาขอความช่วยเหลือและก็มีทั้งพวกที่เสแสร้งว่าเดือดร้อนก็มาขอความช่วยเหลือได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับถ้าจะช่วยเหลือใครก็พิจารณาอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าถ้าช่วยเหลือไปไม่ถูกคนก็เสีย ประโยชน์เปล่านะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรและทำให้ท่านต้องสูญเสียเงินทรัพย์สินได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างรอบคอบนะครับ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับของชาวราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นชีวิตครอบครัวที่มีคู่แล้วนะครับก็ป้ายที่เด่นนะครับป้ายใบแรกที่ขึ้นมาให้กับชาวราศีธนู นะครับก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นชีวิตคู่ชีวิตรักถ้ามีครอบครัวที่มีพ่อมีแม่มีลูกนะครับก็เป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในช่วง10วันนี้นะครับความอบอุ่นกายใจ มีการดูแลเอาใจใส่กัน ก็ทำให้เกิดความอบอุ่นขึ้นนะครับ ส่วนผู้ที่โสดนะครับผู้ที่โสดในช่วง10วันนี้นะครับความเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ ในช่วง10วันนี้นะครับก็ทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีเสน่ห์พบปะผู้คนมากมายนะครับ และก็การมีเสน่ห์พบผู้คนเยอะก็ที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการทำงานจากการเดินทางไกลนะครับที่ ชาวราศีธนูจะพบ ในช่วง10วันนี้นะครับก็ที่จะเกิดความรักแบบ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่เป็นรัก ที่นำเข้ามาเสนอให้กับชาวราศีธนูในช่วง10วันนี้ที่จะได้พบได้เจอนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในการที่จะอาจจะได้พบคู่ ที่จะพัฒนาไปสู่อนาคตที่เป็นครอบครัวที่ ดีได้นะครับเพราะว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับความรักความสัมพันธ์ก็จะไปสู่อนาคตที่เป็นครอบครัวที่ดีได้เช่นกันนะครับด้วยความรักบางทีก็พบผู้หลักผู้ใหญ่ กว่านะครับที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะครับแต่ก็ต้อง ผู้ที่ใหญ่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราก็ต้องดูดีๆนะครับบางที อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่แล้วด้วยก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถ้าก็มีครอบครัวอยู่แล้วมีสามีหรือภรรยาอยู่แล้วนี่ก็ต้องดูดีๆนะครับหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปพัวพันนะครับเพราะว่าจะสร้างปัญหาเป็นปัญหาความรักคลุมเครือได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับบางคนสถานการณ์ของความเป็นเพื่อนนะครับที่ คบกันมาในฐานะเพื่อนก็บางคนก็จะมีการจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับที่จะพัฒนาความเป็นเพื่อนนั้นให้ขึ้นมาเป็นความรักได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูในการที่จะได้พบรักขึ้นในช่วง10วันนี้นะครับ ผู้ที่จะเข้ามาให้กับ ชาวราศีธนู นะครับ ที่จะพบกับคนโสดก็เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะครับถ้าเป็นชาวต่างชาติก็เป็นผู้ที่นิ่งๆนะครับที่ ไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีธนูนั้นอาจจะต้องเป็นผู้ลุยนะครับเป็นผู้บุก เป็นผู้เดินหน้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ไม่เช่นนั้นก็บางทีก็จะไม่สมหวังนะครับเพราะว่าถ้าท่านนิ่ง คนที่ท่านพบก็นิ่งด้วยก็ บางทีความรักก็ไม่คืบหน้านะครับถ้าไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเริ่มประสานความรักความสัมพันธ์นะครับ ผู้ที่จะมีโอกาสเข้ามาพบกับชาวราศี ธนูในช่วง10วันนี้นะครับก็เป็นได้ทุกธาตุ ทุกธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะครับเพราะว่า เมจิกเชียนนี้ก็ถือว่าเป็น ครบทุกธาตุนะครับ ที่เด่นก็ ธาตุน้ำนะครับราชาถือถ้วย และก็ที่เด่นสุดนะครับก็น่าจะเป็นราศีเมษนะครับที่มีโอกาสจะได้พบเจอกับ ชาวราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับ นอกนั้นก็ ธาตุดินนะครับก็มี ได้เช่นกันนะครับพฤษภมังกรกันนะครับธาตุดิน และก็ ส่วนที่เป็นราศีเด่นๆนะครับราศีเมษแล้วก็มีราศีตุลด้วยนะครับที่ มีโอกาสก็มาเจอกับ ชาว ราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับก็ ที่เด่นเป็นราศีเมษราศีตุลส่วนที่เป็นธาตุก็มีทุกธาตุนะครับที่เข้ามาโอกาสที่จะได้พบเจอนะครับแต่ที่เด่นๆก็คือราศีเมษราศีตุลนะครับที่จะพบเจอกับชาว ราศีธนูในช่วง10วันนี้นะครับที่จะพบกับคนโสดนะครับ นี่ก็ดวงโดยพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีธนูในช่วง วันที่7ถึงวันที่16เมษายนนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับ เสริมอีกนิดหนึ่งนะครับให้กับสำหรับถ้าว่าผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับอันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้เสี่ยงโชคนะครับแต่สำหรับผู้ที่ มีใจในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเราก็ไปห้ามไม่ได้นะครับแต่ผู้ที่ ยังไม่เริ่มไม่ชอบในเรื่องนี้ก็ไม่สนับสนุนให้นะครับแต่สำหรับผู้ที่ นิยมในด้านนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ไปห้ามท่านไม่ได้เพราะโอกาสในการที่จะมีโชคลาภนั้นก็มีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น เลขที่น่าจะเป็น มงคลสำหรับท่านในช่วง10วันนี้นะครับก็น่าจะเป็น เลข1กับเลข0นะครับคือเลข10ความเต็ม10นะครับก็นี่ก็เสริมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีธนูนะครับมี ความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ